มาค่ะ วันนี้เรามาแกงหน่อไม้กันนะคะ เครื่องก็จะมีน้ำย่านาง อันนี้น้ำย่านางปั่น ใส่พริกใส่หอม แล้วก็เอามาลง ใส่หม้อไว้ เครื่องก็จะมีฟักทอง บวบฝรั่ง ซูกินี่นะคะ แล้วก็เห็ด เห็ดทัดคันทาเรน กับเห็ดเหลือง แล้วก็ปลาหมึกแห้ง แล้วก็หน่อไม้ แล้วก็เครื่องปรุงจะมีชูรส ปลาร้า แล้วก็ข้าวคั่ว มาค่ะ มาลงมือทำกันเลย น้ำย่านางก็เดือดแล้ว ก็จะเอาหน่อไม้ใส่ลงไป แล้วก็เอาเห็ดใส่ลงไป ปลาหมึกใส่ลงไป ฟักทองใส่ลงไป ซูกินี่ใส่ลงไป เสร็จแล้ว รอให้เดือด แล้วค่อยมาปรุงเครื่องปรุงกัน